สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยกว้างขวางนั่งสบายหรูหราต้องเป็นคันนี้เท่านั้นนะคะ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium Gear Auto คันนี้ปี 2014 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 519,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium Gear Auto ปี 2014 ค่ะ 519,000 บาทเท่านั้น รถสวยสภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ด้านหลังก็เป็นระบบไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นพิเศษ premium นะคะ มี Memory 2 จุดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ Central Lock นะคะ ปุ่ม Start ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction Cruise Control นะคะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ จอ navigator กล้องส่องถอยเบาะปรับอุณหภูมิร้อนเย็น full option เลยนะคะ ใครได้รถคันนี้ไปคุ้มค่าน่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน 20,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีแอร์ตอนหลังค่ะ นี่ค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าด้านหลังนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิแอร์ได้ด้วยนะ รถสวยสภาพดีค่ะ มีเฉพาะรุ่นพิเศษ premium เท่านั้นนะคะ full option ค่ะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ประหยัดน้ำมันต้องเป็นคันนี้เท่านั้นค่ะ คันนี้ได้สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะเติมน้ำมัน E20 ก็ได้ด้วยค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ มีม่านด้านข้างอีกต่างหากค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เอกสารในการเช่าซื้อก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ รถสวยสภาพดีน่าใช้ต้องเป็นคันนี้เท่านั้นค่ะ หรูหราสุดๆเลยนะคะ ลายไม้รอบคันค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะคันนี้ได้เครื่องยนต์ hybrid ด้วยค่ะ ประหยัดสุดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ hybrid ค่ะ 2.5 เบนซิน สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 5050858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แอมจะมารีวิวรถให้ดูกันทุกวันเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ